สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดจุฬามณีนะครับ วัดจุฬามณี หลวงพ่อเนื่อง วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับมา กราบสรีระสังขารของ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ ก็จะนี่ครับดูเดินเข้ามาทางหลังสุดเลยนะครับ จะอยู่โซนทาง หลังสุดเลยนะครับ ก็จะมีป้ายบอก ว่า กราบสรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องนะครับ นี่ครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองก็ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับนี่ครับ นะครับ ขึ้นมาด้านนี้เลยนะครับด้านบนนี้ สรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องก็จะอยู่ด้านบนนี้เลยนะครับ ครับทุกคนครับ นี่ครับ ด้านในก็คือสรีระสังขารของ หลวงพ่อเนื่องครับวัดจุฬามณีครับ นี่ครับ ครับถ้าเรามามุมนี้ก็จะมี วัตถุมงคลนะครับก็มี ให้เช่าบูชากันได้นะครับนี่ครับ เป็น เนื้อทองแดงครับโอ้พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ นี่ครับ
นี่จะเป็น
ปี63นะครับทุกคนครับ
ปั้นเป็นของ
นี่ครับ
ของเทวดา
500 บาทนะครับนี่ ขึ้นคอได้เลยครับนี่ครับ
แค่ สร้างปี ของเอาของหลวงพ่ออิฐอะมีแค่รุ่นนะครับ ที่
ก็จะมาดูตรงนี้นะครับทุกคนครับ
ของเทวดา เป็นรุ่นเหรียญแบบนี้ครับเอามาก่อน
ปี60นะครับ200 บาทนะครับนี่ครับ
เหรียญใหญ่ที่เราลงมา
นี่ครับ200 บาท ด้านในก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับรู้สึกจะเป็น นัมเบอร์วัดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ครับ จะเป็นเบอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะ200 บาทนะครับ200รูปร้อยองค์ นี่ครับ200 บาทนะครับรูปร้อยองค์ มุมนี้ก็ จะมีเหมือนกันครับ อ๋อนี่ครับ100 องค์200มี300ครับ300ยัน ปี61ครับ1,500อันนี้คือนี่ครับ นี่ก็200 บาทนะครับ รับขวัญสิบ เนื้อผงนะครับ200 บาทนะครับ
ยังไม่ถึงยังไง
แล้วก็จะมีพวก
1,000 ครับ
มีหลายปีมีปี63มีปี65
ครับ 1,900
แล้วก็จะมี500 มีเป็น
นะครับ 1,000
ยา
1,200ก็มีนะครับทุกคนครับ
500
ก็จะมีหลายราคานะครับนี่ครับ 5จำปีเท้ารุ่นแรก ปี61ครับ1,200นะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับทุกคนครับนะครับ 2,000แล้วก็1,200ครับ600ปี52 1,400 2,500นี่แต่รุ่นแรกเลยครับนะครับ2545 1,900
พิมพ์เล็กก็มี ไม่ค่อยเจอ สวยๆส่วน
เตาเรือน
มากเจอแต่พิมพ์ใหญ่อย่างเดียว ธนาคารเนี่ย
600ครับ600นี่ครับ
แต่พิมพ์เล็ก
อันนี้ก็ 600เหมือนกันครับ
ใช่ สร้างเองไม่ได้สร้าง
ด้านล่างลงมาก็
สร้างเอง
แต่ก็เหมือนสร้างที่วัดออกเหรียญเอง
รับขวัญสิทธิ์ครับปี62ครับ
แต่อันนี้คือธนาคารมาทำให้แต่ทำที่นี่เนี่ยก็คือเขา
300
อ๋ออันนี้คือ
มาออกทุนทำเหรียญให้
อันนี้คือพิมพ์ใหญ่
แน่มาออกทุนธนาคารชาติแบงก์ชาติเราเรียกกัน
นี่ก็ปี 62ครับ 1,600ครับ
สปีดอนของจริง นี่ก็จริงแล้วคนอัมพวาเรียกสามแฉ่งมีจริง
สาม
ยิงแน่นอน 50
900
อ๋อที่วัดครับ
แน่ครับที่ว่าไปโดนยิงที่ตลาดนัดอะไรนะจำไม่ได้เขาก็เลยเรียกกันว่ารุ่นสามแฉ่ง
เจ็ดสิบดวง 1,400
ของตก มีจริง
อันนี้1,200ครับรุ่นหนึ่งเนื้อซาติน ชกเสริมมงคล ลงยา700แล้วก็800แล้วก็400ราคาก็จะตามนี้เลยนะครับ เสมา2,500ครับ 1,200
ครับชัวร์อยากให้ทำ ดูเรา
600 บาทครับนี่ครับ600 900ครับ 1,500แล้วก็900ก็มี
วิธีการอยู่ด้านล่าง
เจริญสุข
ด้านล่าง
ใบมะขาม
เป็นนอรองด้านล่าง
เงินบริสุทธิ์นะครับนี่ครับ 1,200ครับ
หมดเลย
เงินเจริญสุขครับ
ที่สร้างตอนปี52
700หมดเลย
ศาลาเก่า ใช่ศาลาจะหันหน้าอยู่นะ
อันนี้ 1,200ครับ
ตอนคนเข้ามา
สามสีเลย
ท่านก็จะจำมาก็องค์สีทองด้านล่างหน่อยเดียวที่แบบ
พวกนี้ 500ครับนี่ครับ
นอนใส่
500จำปี9อารามปี
ค้นนอไปกินนอบนเหรอพี่หรือนอ
63
ไม่ใช่เป็นนออีกตัว
นี่ 500ครับลงยา
ไอ้นอบนคือว่าตอกปี1จะเป็นอีกแบบ
ไม่ใช่รุ่นแรก
ไม่ใช่ รุ่นแรกเป็นพวกนี้ แต่ต้อง
300 ครับนี่ครับ
ตอกนอหนูบนศีรษะ
300 500
อันนี้ก็ตอกมือเหมือนกันใช้มือตอกทีละองค์ เราจะเรียกพจน์นอพันข้างปี22มีน้อยนะ300
ก็จะมี หลายรุ่นเลยนะครับ ก็สามารถมาหาเช่าบูชากันได้เลยนะครับ
ก็มีผ่านให้ครับ
อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ราคาก็จะ นี่ครับ เจริญพรนี่ครับ ก็จะเก็บพยายามจะเก็บรายละเอียดให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ที่มี
300
ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับนี่ครับ
300 900 1,200
ช้าๆเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ องค์ลอยไม่มีแล้วใช่ไหมไม่ได้ทำ
ของพระเวทแต่ว่าของอะไร
ใช่เขาไว้ มีไหม
มีรุ่นใหม่ๆกับรุ่นเก่าๆถ้ารุ่นเก่าๆก็จะมีพระเวท
ใช่ค่ะ
เลทเลทสวยพี่เลทปีไหน
อันนี้ปี59
ปี59
นี่ครับ
อันนี้ 1,200
อ๋อ 1,200ขอโทษขอโทษพี่
เดี๋ยวไปเลยเลื่อนนะเลื่อนเป็นปี59
อ๋อเรื่องปี59
นี่ครับ
คือรุ่นใหม่ๆก็จะไม่มีทำแล้วใช่ไหมมีแต่องค์เนี่ย
มีครับองค์ละ100อยู่หน้าวัด
เป็นองค์ลอยี
จะเป็นพวกป 66ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับโชคดีนะครับ
นี่ครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเนื่องครับ โอ้นี่รุ่นแรกๆเลยครับนะครับนี่ครับนี่รุ่นแรกครับ นี่ครับ
เข้าได้เลยครับเข้ากราบไหว้ได้เลย
นี่ก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเนื่องครับนี่ครับ อาจจะไล่ตั้งแต่ปี แรกๆเลยนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตามที่มีเลยนะครับ ทุกคนครับ
ชมได้นะครับ ดูได้เลยตามสบายครับ ตรงนี้ก็เป็นท้าวเวสรุ่นเก่าๆแล้วก็รุ่นที่เขาเล่นกัน แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆก็อยู่หน้าวัด มีมาเล่นไหมกลับมาเล่นกลับมานี่
นี่ครับนี่ครับ
จะไม่ได้เลี่ยม
องค์เล็กครับนี่ครับทุกคนครับ
แท้
แต่ไม่ได้เรียน
นี่
เพราะว่าเป็น
นี่ครับ
ส่วนมากเราเลี่ยมเงินเลี่ยมทองกัน
ครับทุกคนครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ